หายใจออกใส่ใจกำหนดรู้ ลำตัวขยับขึ้นตรงกับการหายใจเข้า ลำตัวขยับลงตรงกับการหายใจออก ลำตัวขยับขึ้นตรงกับการหายใจเข้า ลำตัวขยับลงตรงกับการหายใจออก สังเกตลมหายใจเข้าออก สังเกตความรู้สึกสบายไม่สบาย จากการหายใจเข้าออก สังเกต ความรู้สึกกระทบ สังเกตสิ่งที่มากระทบสี่ประการ ดูลมหายใจเข้าออก ในขณะหายใจเข้า สังเกตสี่ประการ ในขณะหายใจออกสังเกตสี่ประการ รู้ลมเข้ารู้ว่าหายใจสบายไม่สบาย รู้ความรู้สึกกระทบรู้สิ่งที่มากระทบ เวลาหายใจออกรู้สี่ประการ รู้ลมออก รู้ว่าหายใจสบายไม่สบาย รู้ความรู้สึกกระทบรู้สิ่งที่มากระทบ ใส่ใจไปทั่วร่างกาย ใส่ใจที่ศีรษะ รู้สึกถึงอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย รู้สึกถึงอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา รู้สึกถึงอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว รู้สึกถึงอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา ใส่ใจ ที่ศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา ใส่ใจที่ลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา สังเกตใบหน้า ใส่ใจไปทั่วๆใบหน้า สังเกตที่กระหม่อม ใส่ใจไปทั่วๆกระหม่อม สังเกตที่ท้ายทอย สังเกตศีรษะซีกซ้าย สังเกตศีรษะซีกขวา สังเกตรอบๆคอ สังเกตไหล่ซ้าย ใส่ใจต้นแขนไปจนสุดปลายแขน สังเกตไหล่ขวา ใส่ใจต้นแขนไปจนสุดปลายแขน สังเกตที่ บริเวณลำตัวด้านหน้า สังเกตลำตัวด้านหลัง สังเกตลำตัวซีกซ้าย สังเกตลำตัวซีกขวา สังเกตขาข้างซ้าย สังเกตขาข้างขวา สังเกตใบหน้า สังเกตที่กระหม่อม สังเกตที่ท้ายทอย สังเกตศีรษะซีกซ้าย สังเกตศีรษะซีกขวา สังเกตรอบๆคอ สังเกตไหล่ซ้าย ใส่ใจต้นแขนไปจนสุดปลายแขน สังเกตไหล่อีกข้างหนึ่ง ใส่ใจต้นแขนไปจนสุดปลายแขน สังเกตที่บริเวณลำตัวด้านหน้า สังเกตลำตัวข้างหลัง สังเกตลำตัวซีกซ้าย สังเกตลำตัวซีกขวา สังเกตขาข้างซ้าย จากต้นขาไปเข่า เข่าไปปลายเท้า สังเกตขาอีกข้างหนึ่ง จากต้นขาไปเข่า เข่าไปปลายเท้า สังเกตที่กระหม่อมมองเคลื่อนลงหน้าผากใบหน้าคอทรวงอกลงไปสุดลำตัว ออกต้นขาไปถึงปลายเท้า ใส่ใจที่กระหม่อมมองเคลื่อนไปทางท้ายทอยคอแผ่นหลัง ผ่านสะโพกออกต้นขาถึงปลายเท้า ใส่ใจที่กระหม่อมมองเคลื่อนไปทางศีรษะซีกซ้าย ผ่านคอบ่าไหล่ แขนข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจที่กระหม่อมมองเคลื่อนไปทางศีรษะซีกขวา ผ่านคอบ่าไหล่ แขนข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจที่กระหม่อมมองเคลื่อนไปทาง ท้ายทอยคอแผ่นหลังผ่านสะโพกออกต้นขาถึงปลายเท้า ใส่ใจที่กระหม่อมมองเคลื่อนไปทางศีรษะซีกซ้าย ผ่านคอบ่าไหล่แขนข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจที่กระหม่อมมองเคลื่อนไปทางศีรษะซีกขวา ผ่านคอบ่าไหล่ แขนข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจที่กระหม่อมมองเคลื่อนไปทางหน้าผากใบหน้าคอทรวงอก ลงไปสุดลำตัว ออกต้นขาถึงปลายเท้า ใส่ใจรอบๆกระหม่อม มองเคลื่อนลงไป ถึงคอ มองรอบๆเคลื่อนลงไปสุดลำตัว มองรอบๆเคลื่อนลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจ ทั่วๆกระหม่อม มองเคลื่อนลงไปถึงคอ มองเคลื่อนลงไปสุดลำตัว มองเคลื่อนลงไปถึงปลายเท้า